แสนบาทนั่นมึงจะมาซื้อนี่มากินแล้วก็แล้วเออกูก็กินสำไรได้กูหาได้อืม รายได้หลักหมื่นกูกินสามหมื่นนะเห็นอะไรเสียกูกินสำหลักแสนก็ได้แล้วเนาะเออคนเฮามึงว่าอะไรซะ คำกับเรือยังสองคำกับเรือยังมึงน่ะเงินเดือนเท่าไหร่อีผู้มันมาเว้าใส่กูนะกูอยากทราบได้ว่าเงินเดือนมึงฮอดบ่แสนบาทนั่นมึงก็สิมาเว้าใส่กูนั่นเออ กูว่ามึงไปเฮ็ดงานรับจ้างเขามึงก็เงินเดือนก็บ่เกินหมื่นกว่าบาทสองหมื่นกว่าบาทไปกูตีให้โลดคนนั่นคนทั่วไปนอกจากคนที่เขารวยเขามีครอบครัวมีผัวรวยหาผัวเลี้ยงว่าซั่นซะผู้เขามีวาสนาผู้เขาหั่งเขารวยผู้เขาไปเมืองนอกเมืองนามีโอกาสเอออันนั้นกูยอมรับอยู่พวกที่เขาอยู่เมืองนอกนะเขาก็มีโอกาสกว่าบ้านเขาอยู่อย่างน้อยค่าแรงบ้านเขาก็สูงเออ ค่าแรงบ้านเขาสูงค่าใช้จ่ายเขาก็สูงเงินเดือนเขาเป็นแสนของกูแน่ล่ะเออกูก็บ่เป็นหยังจิตใจกูมันแข็งกูบ่เป็นหยังดอกอืมจิตใจกูมันยิ่งกว่าหินกูสิบอกไว้ให้ซะเด้อ ขนาดสู้เป็นไฟสูงสูงสูงใส่กูกูมือเนี่ยกูยังเฉยๆกูถือว่าหมามันเห่ามันพากันเห่ามันหอนอยู่แต่ละมือมันจะได้ตัวเซิงอะมั้งเออกูไม่อยากด่าซูนะแต่สู้คอมเมนต์มากูด่าสู้เองเออมาบอกสู้กูเองทั้งๆที่สู้ไม่ได้รู้เรื่องยังสู้พากันมาคอมเมนต์ตีราคาคนอื่นต่ำๆยกตัวเองให้ว่าตัวเองสูงนะไอ้พวกคอมเมนต์นะเออ นี่บอกไว้ให้ซะ ว่าต้องถามแต่ว่ามีความสุขไหมทุกวันนี้บ่บ่มีเอาตรงๆเลยกูบ่มีความสุขเออของมันพวกมึงมาเบียดกูอยู่นี่กูบ่มีความสุขบอกไปโลด นะ กูสิหักผัวกูหรือกูสิกอดผัวกูหรือกูสิอันผัวกูสิเป็นแมงดาเท่าไรก็สร้างกูสิหักผัวกูหรือกูสิกอดผัวกูหรือกูสิอันผัวกูสิเป็นแมงดาเท่าไรก็สร้างชีวิตคนเฮามันก็ต้องรักษากันไว้ผัวเมีย มันสิป้าสิปล่อยกันไอ้พวกทำลายครอบครัวคนอื่นแตกแยกให้คนอื่นเขาแตกแยกกันนะพวกบาปพวกนั้นพวกบาปหนาอืมต่อให้มันเล่ามันเป็นจิตใจมันเป็นทำบุญจิตใจมันเมตตาคนน่ะอืมแต่มันอยากเห็นให้คนอื่นเขาแตกแยกกันเพราะว่าพวกบาปอืม นี่บอกว่าไงซะเด้อ อืม จิตใจมันบ่เป็นคนจิตใจมันบ่เป็นมนุษย์ถ้ามันเป็นคนนะมันสิบ่เฮ็ดแบบนี้มันสิบ่คอมเมนต์แบบนี้อืมนี่บอกว่าไงซะกูกูว่าน้อยเดียวหนึ่งมื้อเช้านี่พักมันเขามาหุ่มปั้นกันปั้นกันมัน ไม้หยาดขี่เขามาบอกสิว่าโก้ยไม่ได้ถือข้างกูแล้วกูจะออกมาบอกสิสู้คืนนะเฮ้ออย่ามาบอกกูปากดีเท่าพวกมึงก็ใช่ย่อยคอมเมนต์สู้นั่นเฮ้อ มีแต่คอมเมนต์เกรียนๆมีแต่พวกคอมเมนต์แบบโอ้ยกูเก่งนะบ่มีทางสู้นะเขาเรียกหมาอืมมารังแกคนที่เขาด้อยกว่าหรือว่ารังแกคนที่เขาบ่มีเงินนะก็ลองเบิ่งนะสู้ไปรังแกผู้เขามีเงินนะสู้เขาสู้บ่ฟาดคอสู้นะกูสมบ่มีอำนาจกูบ่มีอำนาจพอสิไปเฮ็ดไผมันคอมเมนต์เขาด่ากูคือหมากูก็รักเอาเบิดแม่นหยังไงกูบ่มีเงินเด้กูบ่มีเมืองบ่มีหมู่บ่มีพรรคพวกอืมกูบ่มีพรรคพวกกูมีคนหักอ่ากูมีแม่หักกูว่าซั่นนะกูเลยเห็นหยังสู้บ่ได้สู้แบบสันดานมาเดียวกันมันเข้ากันง่ายมันพวกพรรคพวกเดียวกันเด้มันเลยเข้ากันง่ายอืมเวลาบ่ถูกใจกันก็ยุ้มหัวกันเออช้างหัวกันเล่นด่ากันคือหมานี่หีงอกันทั้งหลายกัน แล้วกูว่ารับบ่ได้กูบอกแล้วสู้ใหญ่กูได้ด่าอืม สู้ใหญ่กูได้ด่ากูบ่อยากด่าสู้นะแต่สู้มาคอมเมนต์เอาสู้กูเสียหายความจริงของซูนะกล้ามาสาบานกับกูบ่ได้ไหมความจริงของซูนะมาได้แม่ไปหาวัดดังๆไปได้ไหมจับมาร้อยคนพันคนซูนะไปสาบานกับกูนะอันไหนมันคือความจริงนะ ถ้าว่ามองได้มันซักสิทธิ์สาบานบ่เกินสามหมื่นมันสักตายลงแล้วนะเฮ็ดลองเบิ่งดูกูนี่จะแม่นกูกล้าคัก เออใจกูนั่น เขาหันหน้าไปพึ่งนู่นเขาหูขี่กูนี่พึ่งได้หรือบ่กูถามซูแน่เออ พึ่งผู้ใดกูไปพึ่งพาย คนดีเขาไปมาหาว่าให้คนดอกมันต้องฟังเหตุและผล คนเฮาเกิดมามีพ่อมีแม่มีพี่มีน้องบ่ได้ออกจากก้นดูบ่ได้ออกจากต้นดู เออ มันก็ต้องปรึกษากันเป็นธรรมดา เออ สิมาว่าหาสแต็กพี่สั่งไปอาศัยเขาหันหน้าไปพึ่งนู่นเขาหูขี่กูนี่พึ่งได้หรือบ่กูถามซุแน่เออ พึ่งผู้ใดกูไปพึ่งพาย เอ้ยมาเล่นน้ำป้าในลูกหลาคำแพง บักลาบักลาคำแพงมาเล่นน้ำป้าในเร็วลูกเร็ว โอ้ ทุกวันนี้ต้องเอาคอมเมนต์ออกมาหากินทำ YouTube เอ้ามันก็ธรรมดาแหละเนาะก็มีเม่นมาเว้าให้เขาก็ต้องธรรมดาแหละคนเฮ็ด YouTube เนาะเออเขาสิเฮ็ดบ่โอ้บ่สนใจบ่สนใจ เอฟ ซี เลยโน่นนี่นั่นเขาสิว่าเฮาบ่สนใจเพราะเฮาสนใจก็ว่าเฮาตอบออกมานั่งด่าด่าทุกคลิปว่าซั่นเอ้าตามันแตกคำว่าด่าทุกคลิปนะว่าถึงคนมันตาแตกตามันบ่เห็นหุ่งอืมพี่น้องเอ้ยด่าทุกคลิปคลิปนั้นก็นั่งคลิปนี้ก็พูดคลิปนั้นก็นั่นแสดงว่าตามันแตกอืมถ้าเขาพูดในหนึ่งโอ้ทรงพลังสงสัยได้เงินแน่นั่นแนวนี่แหละทรงพลังว่าซั่นได้หรือบ่ได้กูก็ทรงพลังของกูอยู่นั่นแหละมันบ่ได้เกี่ยวดอกได้เงินหรือบ่ได้เงินนะเด้อแล้วก็อย่าพากันมโนไปเองหลายอย่ามโนอืออย่ามโนจังซั่นจังซี่อย่ามโนอืมถ้ามันบ่แม่นเรื่องจริงนะมันสิบาปกรรมสิบอกไว้ให้ซะเด้อเอออย่าพากันมโนหลายอย่าพากันคิดเองเออเองหลายสู้บ่เป็นคนในครอบครัวกูสู้อย่ามโนอืมนะถ้าเขาเว้าอย่างนิดๆหน่อยๆทรงพลังอ่ะบัดจุเพิ่นจับกลุ่มกันน่ะบ่ทรงพลังเลยบ่ทรงพลังจักดีจับกลุ่มกันน่ะเออเขามาบอกเขามาฮิปเขามาหลายๆเขามาเป็นหลายๆเว้าหาคำเร็วๆนะมาด่าคนอื่นเขานะหาคำที่มันบ่แม่นมนุษย์มันบ่ได้ออกจากสมองมนุษย์นะหาคำเร็วๆคำสั่วๆเด้อพากันมามาคอมเมนต์หลายๆยัดเยียดมาเยอะๆอืมที่บอกไว้ให้ตนต้องเป็นที่พึ่งแห่งตนก็แม่นแหละอืมมันก็ต้องเป็นที่พึ่งแห่งตนอยู่แล้วอืมหักผัวกันกอดกันจะลงเอาผลกอดกันจะลงนรกแน่นอนบ่ต้องมาบอกหรอกบ่มีผู้ใดสิมาถิ่มลูกถิ่มผัวหรือถิ่มเมียได้ดอกเขาเอิ้นคนซัวนะฮะเวลาผัวลำบากหรือว่าเมียลำบากแล้วปากันถิ่มกันนะเขาเรียกคนซัวเขาบ่ได้เอิ้นคนหักแท้อืมถึงสิว่าหักมันบ่มีหยังก็ความหมายหยังก็รักมันกินไม่ได้อืมต่อให้มึงมีเงินมึงก็กินบ่ได้คือกันมึงบ่ได้ความหักจากเขามีเงินก็ได้แต่ความหักปลอมๆนะเออเวลาบ่มีเงินแล้วเสกหัวกันอย่างนี้นะเขาเรียกความรักปลอมๆนะบอกไว้ให้ซะเด้อสู้บ่ต้องมาเว้าดอกกูยอมหักว่าเออกูหักผัวกูเออหักจนบ่เหลือหยังบ่เหลือหยังก็สร้างก็เหลือชีวิตน่ะเดี๋ยวไปหายใจในโลกใบนี้เด้เออก็เหลือชีวิตน่ะเด้ก็เหลือลูกนั่นเด้ซะอ่าคนอื่นแย่ใจมันก็ต้องนางไห้วันนี้นางร้องไห้วันนี้มาด่าวันนี้มาพูดจาดีเออมันก็แล้วแต่คนมันมีความคิดมันก็มีหลายอารมณ์สิบอกไว้ให้ซะอืมสู้บ่ได้ดีลื่นกูดอกกูดูจากคอมเมนต์แล้วนะสะทุนมีแต่พวกสะทุนเออบ่แม่นว่าสู้เรียนหนังสือมีความรู้แล้วสู้สิใส่ใส่ความรู้เป็นประโยชน์สู้ก็บ่ได้ใส่ความรู้เป็นประโยชน์สู้เอาความรู้ของสู้ความรู้ของสู้ที่เรียนมาครูบาอาจารย์ที่สอนสู้มานะสู้มาด่าครอบครัวกูแบบผิดๆเพี้ยนๆอ่าสู้สนะกูได้ก็ย้อนสู้กลุ่มสู้ก้อนสู้เป็นกลุ่มเป็นก้อนสู้เฮ็ดหยังใส่กูคู่มือนี่ฮะเออกูสิบอกไว้ซะเด้อเออถ้าลองสู้บ่เป็นกลุ่มเป็นก้อนลองเบิ่งดูนะกูได้เสื้อหนังหนาสู้กูถามสู้แน่เอออยากเอาชนะกูทุกสิ่งทุกอย่างต้องจับกลุ่มจับก้อนกันเออ